ครับเพื่อนๆเราก็มาต่อในสูตรของหลักหน่วยนะครับ สูตรของหลักหน่วยวิธีการคิดสูตรของหลักหน่วยจะเป็นยังไงนะครับแนวทางของสูตรใหม่ตัวนี้นะครับ ผมจะเริ่มทำให้ดูตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 9 นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 9 เพราะสูตรเขาเริ่มเดินดีมาเรื่อยๆนะครับก็เลยยกวันที่ 1 เดือน 9เป็นงวดแรกนะครับ คือเราจะไปคิดในของวันที่ 16 เดือน 9 นะครับเราเอางวดของวันที่ 1 งวดที่ผ่านมา สูตรหลักหน่วยนะครับวิธีการคำนวณของเราก็คือ เราจะใช้ผลบวกของหลักร้อยรางวัลที่ 1 และหลักหน่วยของรางวัลที่ 1 เอามาบวกกันก่อนนะครับ บวกกันแล้วได้เท่าไหร่ นำผลลัพธ์ตัวสุดท้ายนะครับเลขตัวสุดท้ายจากผลลัพธ์ ไปคูณด้วย 2 เช่นนะครับ งวดประจำวันที่ 1 เดือน 9 6 3 8 6 8 4 หลักร้อยคือ 6 หลักหน่วยคือ 4 6 บวก 4 เท่ากับ 10 นะครับ ก็คือ 0 0 คูณด้วย 2 ก็เท่ากับ 0 นะครับ เพื่อนๆดึง 0 มาเลยครับดึง 0 มาตั้งไว้ก่อน แล้วก็นับถอยหลังไป 1 ตำแหน่งก็คือเลข 9 แล้วก็นับเพิ่มไป 1 ตำแหน่ง ก็คือเลข 1 จะได้มา 3 ตัวก่อนนะครับก็คือ 9 0 แล้วก็ 1 แต่ 0 ตัวนี้แหละครับ บวกอะไรเท่ากับ 10 มันไม่มีใช่ไหมครับพอมันไม่มีเราต้องหาตัวแทนค่ามานะครับ แทนค่าคือการนับต่อนะครับก็คือ 1 1 มันมีอยู่แล้วเราก็ต้องเอา 2 มานะครับ ก็จะได้เป็นหลักหน่วยในงวดถัดไปก็จะมี 9 0 2 แล้วก็ 1 เพื่อนๆต้องทำความเข้าใจสูตรนี้ก่อนนะครับว่า 2 ตัวนี้มายังไงนะครับ เดี๋ยวจะดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวเพื่อนๆจะเข้าใจเองนะครับ หลักหน่วยในงวดถัดไปนะครับคือ 9021 เรามาดูสิครับงวดประจำวันที่ 16 เดือน 9 นะครับ 2 4 0 6 5 0 หลักหน่วยของเรามีไหมครับเลข 0 มีนะครับ เห็นไหมครับ 0 เรามาคิดต่อในงวดถัดไปเลยครับว่าแนวทางของหลักหน่วยในงวดถัดไปงวดประจำวันที่ 1 เดือน 10 จะได้มีเลขอะไรบ้างนะครับในหลักหน่วย เราใช้หลักร้อยของรางวัลที่ 1 บวกด้วยหลักศูนย์ของรางวัลที่ 1 6 บวก 0 เอามาตั้งไว้ก่อนแล้วครับแล้วคูณด้วย 12 6คูณ2เท่ากับ12นะครับ12ก็คือ2นับถอยหลังลงไป คือ1นับเพิ่มไปก็คือ3จะได้มา3ตัวก่อนนะครับคือ1 2และ3ผลลัพธ์ตัวนี้ ที่ได้เลข2 2บวกอะไรเท่ากับ10 8นะครับ เห็นไหมครับที่ผมทำลูกศรลงมานี่คือ8เอา8มาเขียนว่าขั้นกลางเลยนะครับ ก็จะได้เป็น1 2 8แล้วก็3ในงวดถัดไปนะครับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย1 2 8 3งวดประจำวันที่1เดือน10นะครับ8 8 7 1 0 2เลข2เรามีไหมครับ มีนะครับ2หลักหน่วย เรามาต่อในงวดถัดไปเลยครับ8 8 7 0 8 8 8 8 8 7 1 0 2หลักร้อยก็คือ1หลักหน่วยก็คือ2 1บวกกับ2เท่ากับ3นะครับ3คูณ2เท่ากับ6 6นับถอยหลังไปก็คือ5นับเพิ่มไปก็คือ7จะได้มา3ตัวก่อนนะครับคือ5 6แล้วก็7ผลลัพธ์ของการคูณคือ6 6บวกอะไรเท่ากับ10ก็คือ4จะได้เป็น5 6 4 7นะครับเพื่อนๆ5 6 4 7จะอยู่ในหลักหน่วยของงวดถัดไปนะครับ งวดประจำวันที่16เดือน10เลขที่ออก5 7 1 9 4 7นะครับหลักหน่วย7ของเรามีไหม มีนะครับ7เรามาคิดต่อเลยครับหลักร้อย คือ9หลักหน่วยคือ7 9บวก7เท่ากับ16เราดึงมาตัวเดียวนะครับคือตัวท้ายคือเลข6 6คูณ2เท่ากับ12นะครับ เท่ากับ12นับถอยหลังไปก็คือ1นับเพิ่มไปก็คือ3 2บวกอะไรเท่ากับ10ก็คือ8จะได้เด่นในหลักหน่วยของงวดถัดไปก็คือ1 2 8 3นะครับ ผลรางวัลออกมาคือวันที่1เดือน11 7 8 5 4 3 8นะครับ8หลักหน่วย ของเรามีนะครับ8หลักหน่วย คิดต่อแล้วครับงวดถัดไปงวดของวันที่16เดือน11นะครับโดยใช้งวดที่ผ่านมาคิดนะครับ7 8 5 4 3 8หลักร้อยคือ4 หลักหน่วยคือ8 4บวก8เท่ากับ12คูณ2เท่ากับ4นะครับ4นับถอยหลังไปก็คือ3นับเพิ่มไปก็คือ5จะได้เด่นใน3ตัวก่อนนะครับคือ3 4 5 4บวกอะไรเท่ากับ10ก็คือ6ฉะนั้น เด่นในหลักหน่วยในงวดถัดไปก็คือ3 4 6แล้วก็5มาดูสิครับงวดประจำวันที่16เดือน11 8 5 8 3 8 3หลักหน่วยคือ3ของเรามีไหม3มีนะครับ3มาคิดในงวดถัดไปเลยครับหลักร้อยคือ3หลักหน่วยคือ3 3บวก3เท่ากับ6นะครับ6คูณ2เท่ากับ12 12ลดไปก็คือ2ลดไปก็คือ1เพิ่มไปก็คือ3 2บวกอะไรเท่ากับ10ก็คือ8จะได้เด่นในหลักหน่วยงวดถัดไปนะครับคือ1 2 8แล้วก็3เรามาดูสิครับว่า1 2 8 3ในงวดถัดไปเนี่ยงวดประจำวันที่1ธันวาคมนะครับ ว่าเขาจะมาต่อเนื่องหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ เขาจะมาต่อเนื่องหรือเปล่าถ้าหากเขามาต่อเนื่องนะครับเราจะยึดสูตรนี้ใช้ไปเรื่อยๆนะครับเราจะยึดสูตรนี้ใช้ไปเรื่อยๆแต่ยังไงก็ให้เพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ แล้วก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลกันไว้นะครับเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะได้ไปตรวจรางวัลอื่นได้อีกนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจริงๆสำหรับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่ยังถามหาอยู่ที่ยังเป็นห่วงกันอยู่ และเพื่อนๆคนไหนที่ว่าเพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งเข้ามากด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและกดถูกใจ กดแชร์ต่อได้เลยครับคลิป ห้องนี้ห้องสูตรคำนวณเนี่ย ไม่หวงนะครับ เพื่อนๆแชร์ต่อให้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และขอขอบคุณคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับความห่วงใยทุกๆคนที่ให้มาถึง ผมด้วยนะครับขอขอบคุณจริงๆ และยังไงผมก็ เดี๋ยวถ้าหากว่าเรื่องการติดต่อ เพื่อนๆคนไหนที่จะสนับสนุนห้องอาจารย์นะครับ ให้อาจารย์จะมี ตอนแรกเลยเริ่มแรกเดิมทีนะครับคือเป็นมะม่วงหิมพานต์ที่ผมบอกนะครับแต่ว่าสินค้ามันไม่พอที่จะเอามาลงให้กับเพื่อนๆช่วยกันสนับสนุนนะครับมันมีปริมาณที่น้อย แล้วทีนี้ก็ ลองหาสินค้าตัวอื่นดูให้อาจารย์ได้มีอาชีพก็คืออาจารย์ก็ไปดูเรื่องเกี่ยวกับ การผลิตทุเรียนอบนะครับทุเรียนอบแห้ง แล้วก็มะม่วงอบแห้งนะครับซึ่งเป็นมะม่วงตามฤดูกาลนะครับเพื่อนๆ packing อย่างดีครับ packing อย่างดีแล้วก็ มีอย.เรียบร้อยนะครับเพราะว่า อาจารย์ได้เป็นตัวแทน เอามาขายให้กับ เพื่อนๆสมาชิกนะครับ คือ ท่านใดสนใจที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายอีกก็ได้นะครับเดี๋ยวยังไงผมก็ จะฝากไลน์ติดต่อของอาจารย์ไว้ให้แล้วกันนะครับ สนใจท่านไหนแล้วก็ผมอาจจะมีรูปสินค้าที่อาจารย์ ได้รับมานะครับรูปสินค้าเอามาลงให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันเป็นสินค้าประเภทไหนแล้วก็มันอยู่ยังไงราคาเท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับสมาชิกเพื่อนๆก็มันก็ต้องเป็นราคาพิเศษอยู่แล้วครับ คือบางทีราคามันอาจจะดูแล้วสูงแต่สำหรับเพื่อนๆสมาชิกราคามันถูกครับถูกกว่าหน้าซองที่ เขียนไว้นะครับเพราะว่าเราเอามา แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับลองชิมลองวิจารณ์กันได้ครับว่ารสชาติเป็นยังไง <coughs> เดี๋ยวมาต่อกันในสูตร วิธีการหาค่า x นะครับ วิธีการหาค่า x แล้วก็ตัด2ตัวบนนะครับ2ตัวบนแล้วเอา x เข้าไปแทนค่านะครับแล้วก็ตัดให้เหลือน้อยที่สุด ลองดูสิครับว่า2ตัวบนถ้าเราเอามาเทียบเคียงกันแล้วเนี่ยมันจะเหลือกี่ตัวนะครับ สำหรับคลิปสูตรหน่วยล่างนะครับ ก็ขอย้ำอีกทีนะครับ ความน่าจะเป็นในงวดถัดไปนะครับตามสูตร ก็จะมีเลข1 2 8 3จะมาในหลักหน่วยหรือเปล่านะครับ เรามาลุ้นกันดูนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวต่อกันใน2ตัวบนนะครับ หรือว่าจะเอาค่า x ก่อนแล้วกันโอเคครับเดี๋ยวเจอกันในการหาค่า x ขอบคุณครับ